ก็คือตอนนี้น้ำมันขึ้นแต่ค่าอ่าแต่รายการสั่งของลูกค้าครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นแต่ว่าค่ารอบ ที่มันต่ำลงนะครับอ่าแล้วในส่วนของงานก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย
อ๋อ ไลน์สัมภาษณ์กันนะ ค่อยไปโหลดที่เขาเช็คผมนะ
ค่ารอบเท่าเดิมครับนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องขอค่ารอบเท่าเดิมครับ ครับอยากให้อินเตอร์ทีฟอย่างเงี้ยก็ขอค่ารอบเท่าเดิมยี่สิบแปด เหลือยี่สิบเจ็ดมันรับไม่ได้ครับมันไม่พอค่าครองชีพ นะครับฝากทางนี้แหละครับ ครับเท่าเดิมครับ
อ่า
มาเรียกร้องนะครับอยากได้ค่าค่าตอบแทนที่มันเหมือนเดิมนะครับในส่วนของค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้นนะครับอ่าพวกเราเนี่ยที่ออกมาเรียกร้องวันนี้อยากจะให้บริษัทโปรดวอนเห็นใจนิดนึงนะครับในส่วนของพวกเราก็ ในหลายๆเรื่องนะครับ อ่าตอนนี้ค่ารอบที่มันเพิ่มให้ก็จริงแต่ว่าในส่วนของ incentive ที่มันหายไป นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆที่เข้ามามันก็ไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่อะครับพี่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยากให้ผู้ใหญ่ที่ดูพวกเราอยู่อะครับอ่าวอนเห็นใจว่าเออค่ารอบที่มัน ที่เราเรียกร้องอะครับขอขอขอโปรดพิจารณานิดนึงนะครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการในการทำงานอยู่แล้วนะครับอ่าเช่นพวกอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อ่าครับผม
อ่า
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นแต่ว่าค่ารอบ ที่มันต่ำลงนะครับอ่าแล้วในส่วนของงานก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับอยากวิงวอน พี่ๆผู้ใหญ่ที่เห็นอยู่ครับช่วยกรุณาพวกเราด้วยครับผม
ปกติค่ารอบเท่าไหร่อะครับ
อ่าปกติเดิมอะครับมันยี่สิบห้าบาทครับแล้วก็มันบวกอินประมาณหก
ครับ
หกจุดแปดนะครับ อ่าโบนัสพื้นที่อะครับแต่ตอนเนี้ยเขาเพิ่มค่ารอบให้เราจาก อ่ายี่สิบห้าเป็นยี่สิบแปดแต่ไม่บวกเพิ่มอะไรเลย อ่า มันแล้วแล้วยังไม่ได้หักภาษีด้วยครับ ถ้ามันมันหักภาษีแล้วมันก็เหลือยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ อ่า จากเดิมมันสามสิบสองครับผม
หลังจากที่น้ำมันขึ้นราคาครับ พวกอ่าพวกพี่ๆไลน์แมนทั้งหลายครับ มารอบจากการส่งงานได้น้อยหรือได้ลดได้น้อยหรือได้เยอะขึ้นครับ
ก็คือตอนนี้น้ำมันขึ้นแต่ค่าอ่าแต่รายการสั่งของลูกค้าครับ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยครับ อ่า แล้วก็ตอนเนี้ยยิ่งยิ่งมาลดอย่างเงี้ยครับ ค่าใช้จ่ายพวกเราก็ลดลงครับผม อ่า เอ้ย ค่ารอบพวกเราก็ลดลง
ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้น
ครับผม อ่า ค่าจ่ายค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ค่ารอบที่ลดลงมันก็มีผลกระทบครับ แล้วตอนนี้ครับน้ำมันมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันเลยครับ